มาแน่โมเดลล่าสุดเป็นแบบนี้ซะแล้ว กลับมาพบกันอีกครั้ง กับแอดมินช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคมนะครับ ในวันนี้แอดมินจะพามาดูในด้านของโมเดลการคาดการณ์ในด้านของตัวพายุ ซึ่งในขณะนี้ได้ก่อตัวขึ้นแล้ว และคาดว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณเมืองยาจามประเทศเวียดนาม ในช่วงวันที่ 18-19 ธันวาคม จะทำให้บริเวณประเทศฟิลิปปินส์รวมถึงประเทศเวียดนามทางตอนกลาง มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนผลกระทบที่เข้ามาบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนล่าง รวมถึงกัมพูชาด้านตะวันออก และประเทศลาวทางตอนล่าง จะมีกลุ่มฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเกิดขึ้นนะครับ รวมถึงผลกระทบที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ในบางพื้นที่ของบริเวณอีสานฝั่งตะวันออก โดยจะเน้นบริเวณจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษรวมถึงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญในบางพื้นที่ จะได้รับผลกระทบนะครับทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย มีกลุ่มฝนปานกลางในบางพื้นที่นะครับที่จะเข้ามา และเน้นครึ้มสลับฝนรินดินปรอยๆในช่วงวันที่ 19 ธันวาคม รวมถึงในช่วงวันที่ 20 ธันวาคมก็จะเน้นครึ้มนะครับ รวมถึงมีฝนรินดินปรอยๆเกิดขึ้น บริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีรวมถึงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญในบางพื้นที่ และบริเวณอีสานฝั่งตะวันออกในบางจังหวัดนะครับ ในด้านของตัวพายุลูกนี้ จะไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ และบริเวณภาคใต้ เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของบริเวณภาคใต้กันนะครับผลกระทบในวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างก่อน 15 ธันวาคม กลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง 16 ธันวาคม กลุ่มฝนก็ยังจะเน้นบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างนะครับ 17 ธันวาคมจะมีกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก เกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง รวมถึง 18 ธันวาคมนะครับ และหลังจากนั้นในช่วงประมาณวันที่ 19 ธันวาคมเป็นต้นไป กลุ่มฝนบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างจะค่อยๆลดลงนะครับ ซึ่งนะครับในระยะนี้ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม จนถึง 16 ธันวาคม ยังไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็น ที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบน จากกำลังปานกลางนะครับ ได้ลดกำลังลงเป็นกำลังอ่อนทำให้บริเวณประเทศไทยทางตอนบน มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวเกิดขึ้นได้นะครับบริเวณภาคเหนือ รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนะครับบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกในบางพื้นที่ยังได้สัมผัสอากาศเย็นในช่วงเช้า รวมถึงจะเริ่มมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้า และหลังจากนั้นนะครับคาดว่าในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือบรรยากาศเย็น ที่จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมอีกระลอกนะครับจะเริ่มลงมาในช่วงวันที่ 17 ธันวาคมเป็นต้นไป จนถึง 20 ธันวาคม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจะมีบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระหว่าง 1014 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลที่จะเริ่มแผ่ลงมาอีกระลอกนะครับตั้งแต่ในวันที่ 17 ธันวาคมเป็นต้นไป 18 ธันวาคมบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นหรือเส้นไอโซบาร์จะแผ่เข้ามาปกคลุมเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับรวมถึง 19 ธันวาคมบริเวณเส้นไอโซบาร์จะเริ่มแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคกลางในบางพื้นที่รวมถึงอีสานทางตอนล่างในบางพื้นที่นะครับระหว่าง 1014 จนถึง 1018 เฮกโตปาสคาลที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางในบางส่วนรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างในบางส่วนนะครับส่วน 20 ธันวาคมในด้านของบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นก็ยังปกคลุมนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือรวมถึงบริเวณภาคกลางในบางพื้นที่อุณหภูมิก็จะลดลงอีกประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิก็จะลดลงได้อีกประมาณ 1-2 องศาเซลเซียส ในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมของบริเวณเส้นความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นในระยะนี้นะครับตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมประจวบเหมาะกับในด้านของพายุที่จะเคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเคลื่อนตัวลัดเลาะชายฝั่งประเทศเวียดนามจะทำให้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นในบางส่วนที่แผ่ลงมาปกคลุมจะมาทำลายในด้านของโครงสร้างของตัวพายุให้สลายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามก่อนที่ในด้านของตัวพายุจะสลายตัวก็ย่อมส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศฟิลิปปินส์รวมถึงบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลางในหลายพื้นที่จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศฟิลิปปินส์รวมถึงเวียดนามต้องระวังในเรื่องของฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ ส่วนประเทศกัมพูชารวมถึงประเทศลาวก็จะได้รับผลกระทบนะครับทำให้มีกลุ่มฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางและฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ส่วนในด้านของบริเวณประเทศไทยจะได้รับผลกระทบบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกในบางพื้นที่นะครับโดยจะเน้นบริเวณจังหวัดศรีสะเกษอุบลราชธานีรวมถึงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญในบางพื้นที่ขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ด้วยนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันเป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ